ยังไงยังไง
ไม่รู้
ยังไง
ไม่รู้ว่าแฟนคลับเป็นแฟนคลับใครบ้างอะนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พูดสองคำนี้จะมีเสียงตอบออกมา
ไหนลองสิ
รักใคร เชียร์ใคร เมียใคร
นี่ไง
ครับผม
เหรอ ยอมเป็นเมียเลยซีโรล่าเลย
ซีโรล่า
โอ้โหแล้วยอมจริงวันนี้เขามาเชียร์แล้ว เอฟ ซี เพราะว่า
ครับผม
หนุ่มหล่อขวัญใจพวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของโออิชิ
ครับ
ถามก่อนวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคุณชัยเกษตรสิงห์ฮะ
เอาจริงๆตรงๆเลยคือดีใจมาก
ครับผม
เรากับโออิชินี่คือทำงานด้วยกันมานาน
อ่า
ใน part ของการเป็นพิธีกรหรือทำอะไรก็แล้วแต่
ครับผม
แล้ววันนี้เรามามายืนอยู่ในจุดที่ได้เป็นได้เป็นหนึ่งในครอบครัวของโออิชิเราก็ดีใจมากแล้วทุกปีโออิชิก็จะมีแคมเปญใหญ่ๆแคมเปญดีๆอย่างช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีแคมเปญใหญ่ยักษ์มาก
Yes.
เราก็เลยได้รับโอกาสที่ดีมากๆนะครับก็ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพี่ๆผู้บริหารที่ให้โอกาสพุฒนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับโออิชิหน่อยครับ รักกว่านี้
ยังไง นั่นแหละ คนก็มี
อ่า
คนก็มีของ
ครับผมจำไปใช้ไม่ได้นะ
ทำอะไรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวพี่ทำพวกนี้มันก่อนได้พักได้
อ่าลองดูลองดูอ่าฝากไมค์ฝากไมค์ อ่ะเร็วเร็วเร็ว สามสองหนึ่งกวักเรียกความรัก พี่เป๊ก พี่ทำแล้วเหมือนแบบว่าพิธียกน้ำชา
พี่รู้อยู่แล้วเมื่อกี้พี่จะหลุดปากไปไงเล่นก็พลาดแล้วอะเมื่อกี้ไม่น่าเล่นตามพุทธเลยเมื่อกี้มีเสียงกรี๊ดก็ดีอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
อ่ะแต่ไหนๆนะครับตอนนี้เนี่ยเชื่อแล้วว่ารู้จริงแต่
ครับผม
summer campaign ในปีนี้นะคิดว่ารหัสโออิชิกองทัพแมวเนโกะทองคำเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้าง
คือความพิเศษในปีนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าแมวเนโกะเนี่ยคือแมวเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีของคนญี่ปุ่นนะครับซึ่งคราวนี้โออิชิของเราก็จัดความโชคดีมาเป็นขบวนมาเป็นกองทัพ
โชคดี เออ
มาแจกให้กับทั่วประเทศเลย
ครับผม
ครับผมก็
สอดแว่นไหมฮะอ่า อ่าเดี๋ยวผมถือแว่นไว้ให้ฮะ โอ้โห พอดี ไปพี่เตะบอลหนามสุกเลยใกล้ๆ อ่าแน่นอนนะครับว่าคราวนี้ผู้โชคดีห้าคนของเรานะ แน่นอนนะครับว่านอกจากเซ็นเสื้อนะฮะแล้วแต่ว่าพุทธจะเซ็นส่วนไหนของเสื้อก็ได้นะครับและจะมีถ่ายรูปให้นะฮะบริการพิเศษจากพรีเซนเตอร์ของโออิชิของเรานะฮะ อ่านอกจากเซ็นให้แล้วนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ แคมเปญของเรานะฮะมีเป็นแมวเนโกะทองคำนะครับ ก็ต้องเป็นแบบเติมความเป็นแมวเนโกะทองคำให้ด้วยครับพุทธครับนี่ทำไงฮะทำไงฮะ นี่ฮะ เพิ่มหนวดซะหน่อย นะฮะ บอกแล้วจากที่หน้าแบบเอ่อเหมือนอยู่โครงเฟรมนะครับเราก็จะเพิ่มความน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งออกไป โดยความเป็นแมวเนโกะมากขึ้นนะฮะลอง close up เข้ามาฮะทำให้รู้เลยว่าเป็นไงต้อนรับหน้าร้อนมันต้องมีความสนุกแบบนี้ครับผมเกิดขึ้นนะครับอ่าต่อเลยฮะ <laughs> หน้าตาเหมือนโดนทำร้ายคิดในใจว่าปากกาพี่พุทธปากกาพี่พุทธจะลบออกไหมคะเนี่ย ลบออกมั้งคะ สามวันลบออกนะลูกนะ อ่านี่นะครับเดี๋ยวพุทธก็เซ็นลายเซ็นไปนะครับ แล้วก็เติมความเป็นแมวเนโกะนะฮะ ดูนะความน่ารักสวมเข้าไป